君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が
เซอร์คอนเซอร์วิสเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ
忘れないで。
วันนี้เราขอมอบความสุขให้กับลูกค้านะคะ
ตกหลุมรักรอบที่ล้าน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
เซอร์คอนเซอร์วิสเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอมอบความสุขให้กับลูกค้านะคะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ZIRCON Service Center ยินดีบริการค่ะ คุณลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ
นำเครื่องมาซ่อมครับ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้จะส่งแจ้งเรื่องให้ทางทีมช่างตรวจสอบนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดี๋ยวคุณลูกค้านั่งรอทางด้านนู้นสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ
เธอช่วยอย่าน่ารักเกินไปได้ไหม ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมรักรอบที่ล้าน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะ
ค่ะคุณลูกค้าอันนี้ตรวจสอบเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้จะไม่มีนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องยังอยู่ในระยะเวลารับประกันค่ะ นำเครื่องกลับได้เลยค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ
เธอช่วยอย่าน่ารักเกินไปได้ไหม ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมรักรอบที่ล้าน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักรอบที่ล้าน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด
พี่ครับพี่เขาแจกทุกคนครับ
เจ้าเอ๋ยอย่ารักใครเขาอย่างเคยแสนทรมาน